เอาเฮ็ดเลย
งัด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 
งัด เฮ็ดหน้าตามันใหม่รู้จ้อย งัดนะแม่ลูก
มาซอยพองัดได้นี่ เร็ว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 
ไผ่สิงัดซอยพอวะ
โอ้มันงัดบ่ขึ้นแล้วนี่ฮะ
มามาแม่ขึ้นไปนอนตัวเกี่ยวลงมางัดแม่สิขึ้นไปนอน เร็วๆแม่ขึ้นนอนตัวเกี่ยวลงมางัดนี่ มา มางัด งัดงัดลูกงัด งัดนะแม่
เบิ่งเบิ่ง
เฮ็ดนั่นนี่พร้อม
โอ้ได้แล้ว
เอาขึ้นไหมเอาขึ้นไหม
ขึ้นไหมขึ้นไหมขึ้นไหม เอางัดงัดไหมงัดไหม
งัดมัน
นักมาลูก
งัดไหมงัดไหมลูก อ
สองมือสองมือี
เฮ็ดอันนี้พร้อมนี่เฮ็ดอันนี้ อี เด้อ อืดอีกดู ไปได้บัดนี้ ปักไผ่จ้อยปักไผ่
อืม
ไปเอาไหมจ้อยไปเอาไหมแล่นไปเบิ่งดู
ของพ่อตัวนั้นน่ะอย่าไปเล่นของพ่อเลย
เสียบไว้ก่อนเสียบไว้ก่อนลูก
ไผโทรมาเนาะ
ขี่มากับกับ
เกาดากให้หน่อยดิอ่ะคันดาก เอาคันดากนี่เกาดากให้นี่ เอาลูกเกาดากให้พ่อนี่ เกาดากเกาดาก เอ๊ะเกาดากเอ้ย
ล้มล้มล้ม ออกมาเนาะคุณจ้อยมันหอนอย่าไปอยู่นะเพื่อนนอนมันเอา พาลูกออกมา ออกมาไหมลูก โอ้ยสิ
สู้บ่สู้บ่สู้บ่ สู้บ่สู้บ่
โอ้ เบิ่งเบิ่งเบิ่งพอนั่นนี่เบิ่งเบิ่งพอนั่นนี่ตกแล้วเดี๋ยวแกเห็นอยู่บ่พอนั่นน่ะเห็นอยู่บ่ จิบ อีบ่เห็นยัง พ่อ เฮ้ยพ่อเฮ็ดหยังวะ ไปเฮ็ดน้ำพอไปแม่สิเบิ่งไปไปเฮ็ดน้ำพอไป ให้แม่เบิ่งเด้อ <laughs> เฮ็ดอีกเฮ็ดอีก
เด็ดเด็ด
เฮ็ดน้ำกันเฮ็ดน้ำกัน
มาเห็ดน้ำกันเร็วเร็ว
ไปเฮ็ดน้ำกันไป
เฮ็ดจังสิไอ้คือ หันหน้าไปเฮ็ดมาที่นี่
หันหน้ามาหาแม่
เฮ็ดเฮ็ดหนาคือลิงด้วยเฮ็ดหนาคือลิง อืออือ
ไหนมาเบิ่งเหรอ เออ
สู้บ่สู้บ่
ไปแล้วไปแล้ว มานะแม่เฮ้ย มันสิล้มลูกมันสิล้มอีก จอยจอยลูกสิล้ม เว้าบ่รู้เรื่องอีกแล้ว อย่าไปโยนใส่คืน น่าถึกมันมันล้ม มาเด้อมาเด้อมาเด้อ จอยแกงมาให้เฮาพี่มันจักมาหาเฮา เดี๋ยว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 ไปขี่ม้ายกเยกอันนั้นไปลูกไปขี่ม้ากลับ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 ไป ไปขี่ม้ากลับกลับเฮ้ยพอพอจะไปขี่แล้วไปขี่ก่อนเร็วเร็ว
ขี่กันนะ
ไปไปขี่เร็วเร็ว
ดึงดึง
มันสิแตกจอยหยางสิแตก เร็วเร็วโตเกียวขี่ม้าเร็วเร็ว
ดึง ดึงดึง
เดี๋ยวโตเกียวขี่ม้าเร็วเร็ว จอยให้ลูกขี่นุ่งยั่วให้มันขี่ดู
เอามาขี่มาขี่ตะเกียบมาขี่
เอ้าหากลัวแล้ว เอาซาถือขึ้นนะจ้อยซาถือขึ้น
โตเกียวขี่ไม่เป็นดอกมานี่พ่อขี่เป็นเด้ พ่อขี่เป็นได้ฮะ
ขี่ไปทางผู้ลูกขี่ไปทางผู้
ดึง ดึง ดึง
เอา เอาขึ้นขึ้นขึ้นจอยปล่อยให้มันขึ้น
เนี่ยฮะมือสิรุดมือสิรุด
ปล่อยให้มันขึ้นผู้เดียว
มันบ่ขืน
เอาขึ้นขึ้นเร็วๆขึ้นเร็วๆพอเอาเอาตุ๊กตาขึ้นน้ำเร็วๆ เอาตุ๊กตาขึ้นมาน้ำเร็วๆ เอาตุ๊กตาจอยจอยตัวขึ้นตัวเอาตุ๊กตาขึ้นน้ำ
ไปตุ๊กตาเข้าไปเที่ยวกัน
นี่พอไปกับตุ๊กตาแล้วเร็วๆเร็วๆ เอาโตเกียวขึ้นกับตุ๊กตา
กลับไปพุ่นตุ๊กตาขึ้นไปเข้าไปฮะ
ไปไปขึ้นมาขึ้นมาหาแม่เร็วๆ
ไป
มานะแม่ อ้าว ย่าลูกไปแล้ว ออกมาออกมาออกมา อย่าเฮ็ด มันจะพามันเฮ็ด มันจะเห็นว้าย ถือโทรศัพท์จ้อย
ปิดนะแม่เฝ้า